สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปตลาดมาจ้ะพี่น้อง ไปตลาดย่างไปเรื่อยๆไปเจอร้านแขก ได้อันผักซี่มากำหนึ่งจ้ะ ได้ผักซี่มากำหนึ่งแล้วก็ ไอ้ขิง ขิงเอามาไว้ต้ม เอามาไว้ต้มใส่ถั่วเขียวจ้ะพี่น้องได้บักนาวมาซีบักนาวมาซีลูกบักเขือเหี่ยวเหี่ยว บักเขือเหี่ยวเหี่ยวสี่ห้าลูกสิเอามาแกงอ่อมจ้ะพี่น้อง คืออยากกินแกงอ่อมมื้อนี้ นี่ล่ะ ได้อันพริกมา พริกแดงนะจ๊ะเนาะพริกแดงมาครึ่งกิโล แล้วก็อันโอ้ยอันนี้ข่อยเบิ่งอันข่อยสิซื้ออันผักชีลาวมาใส่แกงอ่อมข่อย เบิ่ง มันบ่มีพี่น้องข่อยเลือกแล้วเลือกอีกอันนี้ข่อยข่อยคิดว่าข่อยเลือกดีที่สุดเลยเด้นี่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย อัน นี่เหลืองๆนี่เนี่ย มันสิหมดอายุขัยแล้วพี่น้องมั้งเนี่ย แต่ว่าเพิ่นก็ลดให้อยู่จ้ะพี่น้อง บ่ค่อยแพง บ่ค่อยแพงจ้ะพี่น้องถืออยู่ถือกว่าอันอยู่ในห้างอยู่ ในห้างนี่แพงคักจ้ะพี่น้อง โอ้ยในห้าง ในห้างสามต้นพี่น้องสามต้นสามต้นน้อยๆบ่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ได้สามต้นน้อยๆอัน สิบแปดคนพี่น้องสิบแปดคนเกือบร้อยเจ็ดสิบกว่าเนาะเจ็ดสิบกว่าบาท อันละอันนี้เพิ่นอันนี้บ่ค่อยแพงปานใดจ้ะพี่น้อง กะยามันเนาะอันใด อันใดเอาได้เฮาก็เอาอันใดบ่เอาบ่ได้เฮาก็เอาทิ้งไปแต่ว่าก็ยังดีอยู่เพิ่นนั่นที่ว่าเพิ่นก็ลดให้เนาะจ้ะเนาะ มันสิหมดอายุขัยแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผักชีลาวเฮามันบ่ค่อยทนดอกพี่น้อง บ่ค่อยทน ซื้อมาสดๆนี่อยู่ได้แค่สามมื้อพี่น้องเน่าเบิด จักเขาเป็นอีหยัง แต่ว่าผักมีซีใบอยู่เดนมาร์กบ่แม่นของไทยเด้อพี่น้องของไทย ของไทยของสดๆเพิ่นบ่ให้เขามาแล้วจ้ะ เพิ่นบ่ให้เขามาแล้วเนาะ ถ้าเป็นของแห้งของกระป๋องสิเขามาได้อยู่จ้ะถ้าเป็นพวกผักสดผักหยัง เพิ่นบ่ให้ เขามาแล้วของคนไทย เนี่ยก็สิเอาบักเขือ ปิดขวนล่างสิแกงอ่อมนะจ๊ะเนาะ ไปอัน ไปมามื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็ยังดีโชคดีได้พริกมากิน ได้พริก ได้พริกแดงมากิน พี่นี่เพิ่นเอามาฝากมันก็มีแต่พริกแห้งนะเพิ่นเอาพริกแห้งมาฝาก พริกแห้งมันก็อยู่ได้โดนพี่น้องอยู่ได้เป็นปีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพริกอันสดจังซี่เฮาก็เอามาตีฟิตไว้จ้ะมาตีฟิตไว้ ใหญ่ ใหญ่มาอยู่ใหม่ฮอนสิฮอนสิได้เห็นอย่าไปฮอนฮอนสิได้เห็นอันร้านแขกเนาะจ้ะเนาะ ร้านแขกนี่ดีอยู่อย่างเด้อเพิ่นขายผัก เพิ่นขายผักเอเชียเนาะเพิ่นขายผักแถวบ้านเฮาพวกผักซี่พวก พวกผักซี่ผักกัน ผักชีลาวผักชีจีนจั่งซี้เพิ่นขายเนาะก็ พอหาซื้อได้กินอยู่จ้ะ ถึงแม้มันสิบ่ค่อยสดบ่ค่อยงามกะ มันก็ประทังได้จ้ะพี่น้อง ก็ยังดีอยู่เพิ่นลดให้ ก็มีถั่วอันเนี่ย มีถั่วฟักยาวจ้ะพี่น้องบ่ค่อยงาม ถั่วฟักยาว บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง สร้างมัน นี่ ได้อันโหระพามา โหระพา เพิ่นเขียนคำว่าโหระพาไทย จังซี่แต่ว่ามันบ่แม่นนั่น ไทยเด้อจ้ะพี่น้องมันเป็นของอันอิงแลนด์อ่าฮอลแลนด์นะเห็นไหม มันเป็นของประเทศฮอลแลนด์จ้ะแต่ว่าเพิ่นแต่ว่าประเทศฮอลแลนด์กับคนไทยนี่ล่ะเพิ่นมาอัน เพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ แต่เพิ่นส่งออกจังซี่นะ กับคนไทยเฮานี่ล่ะมาเฮ็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้บักพริกจ้ะพี่น้องบักพริกเบิ่งแหน่ ตอนซื้อมามันก็สดดีอยู่อันนี้ เอามาขอซื้อมาเมื่อวานตอนแลง มันร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนผักมีสีใบอยู่บ่ได้โดนจ้ะพี่น้อง ก็สิตัดออกนี่บ่นั่นที่ว่ามันเละๆสิเขาก็สิตัดออกนะจ๊ะเนาะบ่ทิ้งหมดเด้อจ้ะพี่น้องมันแพงนี่ก็ยังเหลือได้อยู่นี่ บ่เผ็ดพี่น้อง ดมเบิ่งดมเบิ่งนี่คันคันมันบ่ฉุนนะคันมันขิวๆเนี่ยบ่เผ็ด นะ บ่เผ็ดนะจ๊ะ เบิ่ง ยาวพอปานบักทั่วโลดพี่น้องเบิ่ง โอ้ยข่อยตั้งกล้อง บ่เห็นเจ้าของกระยามเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บัดนี้ ข่อยก็ เอาบักพริกแดงมาปิดล่างเตรียมตีฟิตไปจ้ะพี่น้อง เตรียมตีฟิตไว้ โอ้ย ข่อยละศูนย์ให้นายหนึ่งอันยายหนึ่ง เขามาเบิ่งคลิปอัน เก็บคะน้าข่อย เก็บได้โหดมากว่าสั่น เก็บจังไดเก็บโหด คือคอมเมนต์มาจังเสียเก็บได้โหดมากว่าสั่นโอ้ย ถ้าเบิ่งมันมืออื่นสิไปเก็บสิตีลังกาเก็บว่าสั่นดอก โปรดติดตามตอนต่อไปนี่เขามาเบิ่งอีกเรื่องกูสิตีลังกาเก็บว่าสั่นดอก เก็บจังได ข่อยแนะนำเจ้าข่อยบอกเจ้า ข่อยบอกเจ้าเลยคันเจ้าฟังอยู่ตอนนี้ข่อยขอแนะนำเจ้าเด้อเจ้ามาเฮ็ดซ่อง เจ้ามาเฮ็ดซ่องแล้วเจ้าก็เปิดเจ้าก็เฮ็ดคลิปแนะนำ วิธีการเก็บผัก บอกเลยสอนเลยข่อยคนแรกเนี่ยข่อยสิเข้าไปเบิ่งเจ้าว่าวิธีการเก็บผักเก็บแบบไหนเก็บบ่หูดเก็บแบบไหนเก็บจังอัน อัน รักษาอีหยังอัน ธรรมชาติโอ้ยผู้รักษาธรรมชาติใหญ่ เปิดช่องมามาสอนเลยจ้ะ เปิดช่องมาสอนเลยข่อยผู้แรกแล้วข่อยสิไปเบิ่ง เจ้าลองคิดเบิ่งประเทศมันหนาวเมืองมันหนาว เปิดประตูรถลงไปลมก็สิพัด ตกทะเลแล้วเจ้าคิดเบิ่ง เห็นคะน้าเขาก็ฟ้าวเก็บฟ้าวแล่นขึ้นรถเพราะสั่นเจ้าแข็งตายค่าคะน้านั่นละ มันหนาว มันหนาวแล้วมันนั่นลมผู้ใดก็สิไปนั่งพับเพียบเก็บปานนั่นนางสาวไทยประสาทแดกบ่เจ้า คอมเมนต์มาโลดขอยมักขอยจะได้ปังๆคอมเมนต์มาหลายๆแบบเนี่ย ไปทุกช่องแม่ก็เจอทุกช่อง เก็บได้โหดมากว่าสั่น เก็บจิบหาย เก็บบ่รักษาอันธรรมชาติว่าสั่นโอ้ยผู้รักษาผู้รักธรรมชาติใหญ่เอ้ย ข้อยบ่ได้ศูนย์ดอกข้อยเว้าดังซื่อๆอยากให้เจ้าได้ยินอยากให้เจ้ามาฟัง ข้อยสิบอกให้ประเทศนี้มันหนาวจะสิไปนั่งพับเพียบเก็บเทื่อละใบเทื่อละดอกไปนั่งเฮ็ดจังซั่นได้จังไดมันหนาว เจ้าเห็นแต่ก็คุบใส่โลดคุบใส่กับฟ้าวเก็บหักเอาปวกปวกแล่นขึ้นรถว่าซั่นก็หนาวตายแข็งตายคาทะเลนี่ตัวประสาทบ่ เอาใจเขาไปใส่ใจเฮาในติล่ะมาเบิ่งติล่ะเจ้า ประเทศมันหนาว สิให้เขาไปนั่งพับเพียบเก็บโอ้ย ปะนี่ปะน้อมเก็บแบบเทื่อละใบยืน มือไปซ้ำแม่นาคเก็บบักนาวให้พ่อมากสันตีเก็บเฮ็ดแบบนั้นสันตี ประสาทแดก เฮ้ยศูนย์เว้ย นี่จังแมน คอมเมนต์มาโลด ข่อยพ่อจะตอบข่อยก็สิตอบ ข่อยบ่พ่อจะตอบข่อยก็สิเลื่อนผ่านนั่นล่ะ เก็บโหดมากเก็บจังซี่ก็จิบหาย บ่อนุรักษ์บ่รักษาธรรมชาติว่าซั่นโว้ย เป็นบางทีเด้อเฒ่าเด้อเด้อเจ้าเด้อเป็นบางทีเขาเจ้าเอารถแมคโครมาขุดออกจ้ะเอารถแมคโครมาขุดออกเลยแล้วก็เขาเจ้าก็เอาเอาหินมาปูเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมานอนอาบแดดพี่น้อง แต่หอดปีมันก็คืนมาคือเก่าจ้า เอาแมคโครไปขุดออกเอาแมคโครไปกึงออกมันก็มาคือเก่าจ้าพี่น้อง มันทนมันทนแห้งมันทนเอ้าเบิ่งในข่อยอัน ศูนย์หลาย ข่อยปิดอัน ข่อยปิดบักข่อยปิดบักพริกทิ้งใส่ขยะหมดเลยพี่น้อง มันก็สิให้เจ้าเบิ่ง ข่อยคือเป็น เบิ่งแน่ ข่อยฆ่าแต่ศูนย์ให้เจ้าหลายข่อยปิดบักพริกอัน โยนใส่ถังขยะเลยจ้ะ โว้ยคักบ่ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ